สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ สี่สิบสี่ การรักษาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้อยู่นานๆ ปุจฉา หลังจบคอร์สเก็บอารมณ์เมื่อ หนึ่งถึงสอง มีนาคม ได้กำหนดกิจวัตรการฝึกฝนปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ตื่นตีห้า นั่งสร้างจังหวะสลับกับเดินจงกรม จนกระทั่งหกโมงครึ่ง และก่อนนอน สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม และเลิกอ่านโพสต์การเมือง เลิกฟังปราศรัย วงเล็บโดยเด็ดขาด คงเหลือแต่ฟังข่าวช่วงขับรถเท่านั้น ช่วงสามวันแรก ตลอดทั้งวันเห็นว่าตัวเองอยากจะฝึกปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา เหมือนยังติดอารมณ์อยู่ สังเกตตัวเองพบว่าจิตใจเบิกบาน กระตือรือร้น ตัดสินใจ และลงมือทำอะไรๆ ด้วยความเชื่อมั่น ผ่านไปสองสัปดาห์ ความตั้งใจเริ่มลดลง เริ่มฝืนใจและคิดฟุ้งซ่านมากขึ้นมากขึ้น สังเกตตัวเองแล้วพบว่ากายและใจหนักขึ้น ขี้เกียจมากขึ้น บางเวลาก็เฉยชา อยากอยู่เฉยๆสบายๆ บางวันจึงต้องหันมาฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ไปด้วย ทำงานบ้านไปด้วย ให้เหมือนมีครูบาอาจารย์ย้ำเตือนสติอยู่ เข้ากลุ่มฝึกปฏิบัติทุกเช้าวันศุกร์ที่สถาบันอาสมศิลป์ และวันพระใหญ่ที่เรือนไทย อาจารย์ประภาพัฒน์ อยากทราบว่าการจะดำรงความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ตั้งมั่นได้นานๆ แต่รู้สึกเบาสบาย ควรจะทำอย่างไร หลวงพ่อวิสัชนา ขออนุโมทนาในความใส่ใจในกุศลกิจ การกระตุ้นเตือนกัน ให้เกิดกุศลจิตที่งดงามสงบเรียบง่าย ไร้เงื่อนไข ไร้ตัวตน แห่งการแบ่งปัน เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ และกล้าแสดงออกต่อสาธารณะ เป็นคุณสมบัติของจิตที่ไม่มีความกลัวใดๆแอบซ่อนในใจ คุณสมบัติของจิตเช่นนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ ต้องถูกสั่งสมมายาวนาน วิธีดำรงจิตที่เปิดเผยเช่นนี้ ให้ดำรงอยู่เป็นนิสัย ให้ฝึกการอ่านกาย อ่านใจตนเองอย่างตรงๆ ซื่อๆ ชัดๆ เฉพาะหน้า แต่อ่านต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คอยปรับความรู้สึกที่ไม่สบายทางกายออกไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นก็อย่ากด เก็บ บีบ คั้น กลั้น ทน จมแช่ เกร็ง เพ่ง จ้อง เพราะอาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการของความเพลิน วงเล็บ นันทิราคะ เผลอหลงลืมและจิตส่งออก มันมีผลต่อความไม่สบายของจิตตามมา แทบจะกล่าวได้ว่า อาการสบายไม่สบายที่เกิดกับจิตเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการจัดการกายไม่ถูกต้องทั้งสิ้น เพราะเราทำอย่างนี้มาจนชิน การเจริญกายคตาสติ คือการมีสติตามรู้กายอย่างซื่อๆ ตรงๆ ชัดๆ เบาๆ สบายๆ ไร้ความคิด และการตีความ แต่เราถูกอบรมมาในความหมายของกายคตาสติที่ว่า ให้พิจารณาเห็นกายในกายเป็นต้น มันไม่ผิดนะ แต่เราเอาไปทำไม่ถูกต่างหาก และคนสอนอาจเข้าใจคลาดเคลื่อน เราเลยถูกสอนและตอกย้ำด้วยความหมายว่า ให้พิจารณา ครุ่นคิด แยกแยะ สร้างจินตนาการ ถึงความรู้สึกและชิ้นส่วนต่างๆ ของอวัยวะภายใน ความจริง ขั้นตอนตรงนี้ มันเป็นขั้นตอนที่เราคุ้นเคยกับการดูกายได้ครบถ้วนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่จิตเราก็ไม่มีความอดทนพอที่จะทนดูกาย โดยไม่นึกคิดอะไร เพราะจริงๆแล้ว กายมันบอกอาการต่างๆของมันให้เราตลอดเวลา ที่เราเรียกว่าเวทนา มันบอกเราแค่สามอาการเท่านั้น คือรู้สึกสบาย วงเล็บ เบา โปร่ง ไม่สบาย วงเล็บ หนักหน่วง และรู้สึกธรรมดา วงเล็บ คือยังไม่ชัดเจนว่าหนักหรือเบา เรื่องนี้จะง่ายมากๆ ถ้าเข้าใจอย่างถูกต้องกับพระพุทธพจน์ที่บอกว่า สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าเข้าใจในความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกาย เวทนา จิต และอารมณ์ ให้ไปทนทำ ทนสังเกตกับเรื่องนี้ซ้ำๆ จนคุ้นเคยกับความรู้สึกทางกายตนเองทุกส่วนก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนไปดูส่วนอื่น ถ้าไม่ชำนาญเรื่องกายจริงๆ ภาคปฏิบัติจริง มันก็สามารถรู้เห็น เข้าใจกายกับใจในเวลาเดียวกันนั่นแหละ แต่เรายังไม่เน้นหนักที่จะไปดูเรื่องจิต ดังนั้นลองไปปรับการตามดูกายเสียใหม่ ผลออกมาเป็นอย่างไร ช่วยรายงานกันด้วย